คุณเคยได้ยินคำว่า MCT Oil ไหมคะ มันคือน้ำมันมะพร้าวที่ถูกสกัดเฉพาะกรดไขมันสายกลาง ซึ่งร่างกายเอาไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที แตกต่างจากน้ำมันทั่วไปที่มักเก็บเป็นไขมันสะสมก่อน MCT หรือ Medium Chain Triglyceride จะถูกส่งตรงไปที่ตับเพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงานที่ทั้งร่างกายและสมองใช้ได้อย่างรวดเร็ว งานวิจัยใน Journal of Nutrition ในปี 2018 พบว่าการเสริม MCT Oil ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญและอาจมีประโยชน์ต่อการควบคุมน้ำหนัก อีกงานใน Alzheimer's and Dementia ในปี 2019 ยังรายงานว่า MCT Oil อาจช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองในผู้สูงอายุที่มีภาวะความจำถดถอยเล็กน้อย เพราะร่างกายเปลี่ยนมันเป็นคีโตน ซึ่งสมองใช้แทนกลูโคสได้ แต่ถ้าทานมากเกินไปตั้งแต่แรกอาจทำให้ปวดท้องหรือท้องเสียได้ ควรเริ่มจากประมาณครึ่งช้อนโต๊ะต่อวัน แล้วค่อยๆ เพิ่มจนถึง 1-2 ช้อนโต๊ะตามที่ร่างกายรับได้ MCT Oil คือพลังงานสะอาดที่วิทยาศาสตร์ยืนยัน แต่กุญแจสำคัญคือทานอย่างพอดี คุณล่ะเคยลองหรือยัง หรืออยากรู้เรื่องอะไรอีก คอมเมนต์บอกได้เลยค่ะ